ใครพร้อมแล้วที่อยากจะไปเล่นเกมฟรีไฟกับเรา ตามข้าพเจ้ามา วิธีการกดแรงนะคะ กดแบบนี้เลยนะ คนแล้วก็ นะคะ แล้วก็กด ไปเลย ไม่มีกระตุกเลยท่านผู้ชม ดีมีแต่กระจากนะคะ ทุกคน พี่เพื่อน เราจะ เอา อะไรเล่น อ่ะให้ทุกคนเลือก เป็นคิดว่าเดี๋ยวก็โดนเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นสิ
First blood.
ใจเย็นสิ โอ้โหอะไรกันเป็นแบบนี้ เก็บไปพากที่หลังก็ได้นะ แตกไหม อุ้ยแต่ล้มอ่ะ แต่มันล้มอ่ะท่านผู้ชม เหมือนว่ายังไงล่ะโอ้เพื่อน โอ้จะเบื่อเลยนะ กับการที่แบบไม่เจอนิสัยเพื่อนแบบนี้นะทุกคน ไม่ชอบ ไม่ชอบอะเวลาเจอ มันดูเหมือนไปรบกวนสมาธิ เพื่อนเขา มันไม่ชอบ ไม่ชอบค่ะทุกคนลงคลิปฟรีไฟมาหลายคลิปแล้วแล้วก็ นั่นแหละ ก็อยู่เท่าเดิม อืม เท่าเดิมไหม เดิมไหม เดิมไหม เดิมนั่นแหละค่ะ ก็อยู่เท่าเดิม
First blood.
คือบอกเลยความรู้สึกที่อยู่ในตอนนี้ เดี๋ยวมันต้องแบบ
Double kill.
มายิงหัวนะคะท่านผู้ชม รอบที่ สาม
Time to get some pizza and regroup.
ปืนอะไรจังหวะนี้แม็กเจ็ดไปก่อนไหม เอาแล้วใครอัพก่อให้อะ ช่างมันเถอะใครอัพก่อนแล้วไม่เสียงอะ เฮ้ยนายนายก็เกินไปเปล่ายิงตัวขนาดนั้นน่ะ น่าดูทรงนะคะท่านผู้ชม ดูแต่ตาไม่อย่าต้อง มันคือความจริง แล้วกลับมาฉลองปีใหม่ แต่ มันเหมือนจะไม่ได้ผล แบกหน่อย ไม่แบกเจ้า อืมจะอยู่เออ สวยเพื่อนน้ำอ่ะ นี่ท่านผู้ชมเรามีเพื่อนคอยปกป้องแล้ว แล้วก็ไม่ต้องตั้งใจเล่นแล้วนะหรอกหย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 อก อืม เราต้องตั้งใจเล่นเหมือนเดิมนะเดี๋ยวทีมเราแพ้นะเพื่อนมาด่าเราแบบนี้ก็ไม่เอานะทุกคน เฮ้ย เอาอ่ะน้องส่งปืนนี้มาให้ข้าแล้ว เดี๋ยวข้าจัดสักหน่อยสเปคที่ข้าชอบ ปืนนี้เป็นปืนตำนานนะคะทุกคนมันคือตำนานของโลกเลย ตอนที่มันเล่นแรกๆที่ก็ปืนนี้มากเลยเออ ตอนนั้นอ่ะจำได้นะเล่นปืนนี้ประจำเลย เอ็ม พี ห้า
First blood.
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่น ขึ้นสิขึ้นบ้านสิ ขึ้นมาเนาะ มันอยู่บนบ้าน เอามันอยู่กันสองคน เดี๋ยวละ
Double kill.
โอ้โห ขอเปลี่ยนปืนนี้ไปเล่นกอซ่าแล้วกันนะ ซื้อเข็มชุบชีวิตแล้วก็ ของยาระเบิดอีก เซ็ตตัวพร้อมนะจังหวะนี้ ต้องพร้อมไว้ก่อนนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะชนะได้หรือเปล่า มีเสียงรบกวนขออภัยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวเราต้องดันก่อนดันดันดัน ดันบ้าดันเออ ดันนะคะทุกคนดันเลย เขาบอกว่าปิดวงนะคะคุณ นะคะทุกคน
First blood.
ใช้เข็ม
Double kill.
ตื่นขึ้นมาได้ครับผมจังหวะนี้ อัดวิดี โอ
Look at me go. I'm not the old me no more.
เอาเข็ม อันนี้ดีกว่า เพราะเราอยากได้หมวกพอดีไงนะผู้ชม เราต้องการหมวกนะ เราไม่เอาเห็ดก็ได้เดี๋ยวเราเอาเห็ดให้เพื่อนแทนนะทุกคน เอาเห็ด ให้เพื่อนแทน แล้วกิวก่อนสกิลผมพร้อมขนาดไหนอะ ไม่มีคนแล้วจะยิงเพื่อ ขึ้นบ้านฟาร์ม โอ้เพื่อนนายจะตั้งไอ้วอลปิดเราทำไม อืมเดี๋ยวดันก็ได้ ไม่ใช่ เรื่องตัวเอง ที่ตัวนี้เจอตัวตึงเหรอ เอาไงล่ะอยู่กับเบอร์หนึ่งอ่ะ
First blood. Double kill.
โอ้ทุกคนคิดไม่ทันแล้ว มันจะตัวมา เข้าบ้าน ในวันนี้ทำยังไงจูก่อนเอาไปออกนอกวงตายเอา เอาไงเอาไง เอาไงเอาดิเอาดิยิงดิเอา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 ยิงดิ เอาตายนะตายตายวงนี้ตายวงนี้ ตายวงนะบอกไว้ก่อนนะตายวงนะ
Triple kill.
อยากรู้มันจะต้องท่าไหนนะทุกคน โอ้ทุกคนดูเงินดิ เงินเก้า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  เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท คราวนี้แหละที่โชว์ของสักหน่อย ไม่ได้โชว์มานานแล้วทุกคน อือหือ แล้วไม่อยากซื้อด้วยไง เราซื้อให้เพื่อนแล้วกันนะ ถึงว่าเราซื้อให้เพื่อน นะ เอาไปมันเราเหลือ จังหวะนี้แหละไม่ได้ใช้กันเลยทีเดียวนะ แล้วปรับปุ่มเปลี่ยนขนาดนิดนึงนะ มันจะมาดิตัวนั้นน่ะ ตัวเก่งๆอ่ะ ที่มาใส่ชุดเจ้าชายอ่ะ มาแล้ว มาแล้วช่วยช่วยช่วย ช่วยช่วยช่วย ช่วย ช่วย หนึ่งตัวนะหนึ่งตัว
First blood.
บ้านมานะจังหวะนี้ โอ้ไอตัวนี้แหละมันชอบกวน
Double kill.
เอาเอายิง ไม่มีที่ชุบโดนเขาซ้ำไปไหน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  เรามาดูกัน อยู่สกอร์อ่อนมากอะทุกคน ไปละบายบาย